สวัสดีครับ ผมเอกรินทร์ ชัยกิจพัฒนากุล วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้จัดทำชมรมพระเครื่องรัฐบาลประเทศไทยเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อ องค์การบริหารงาน ส่วนเทศบาลหันคา จังหวัดชัยนาทหรือองค์การบริหารงาน ส่วน จังหวัดชัยนาทเพื่อเป็นประโยชน์ต่อขบวนการ ของข้าราชการหรือ กรมการปกครองท้องถิ่น และรายงาน บันทึกหลักฐาน ตามขบวนการของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัส ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับทราบขั้นพื้นฐาน และรายงาน พลเอกสล่างเนียมประดิษฐ์ ประธานกรรมาธิการปฏิรูป งบประมาณสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อขบวนการสะสม พระเครื่อง เป็นส่วนหนึ่งอันนี้คือ พระ กุใหญ่ชัยมงคลอยุธยา ซึ่งแสดงถึงประติมากรรม ของขบวนการ จัดสร้าง ด้วยฝีมือชนชาติจีน มีอายุหลังสมเด็จวัดระฆังอายุองค์นี้ ก็น่าอยู่ประมาณ สองร้อยปีหรือสามร้อยปีซึ่งแสดงให้ เห็นว่า ระยะ เวลา การ สร้างพระมีความแตกต่างกัน อันนี้ยัง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คือ ยังไม่ได้ชำระล้างผิว แค่ปัดฝุ่นออกนี่ก็คือ ขบวนการ ในการนำเสนอว่าพระเครื่อง อยุธยา กุใหญ่ชัยมงคลมี ลักษณะ ถูกต้องตาม ขบวนการพระเครื่องหรือไม่ ผมเอกรินทร์ ชัยกิจพนากุลก็รายงานเพื่อ เป็นประโยชน์ต่อบ่อนการพนันคาสิโนหรือเป็นบ่อนการพนัน ไก่ชนและปลากัด เพื่อให้ เกิดความยุติธรรมหรือเกิดการบังคับใช้กฎหมาย เพราะปัจจุบันนี้พระเครื่องของผมถูกโจรกรรมหรือถูกขโมยลักไป สมเด็จวัดระฆังสามสิบองค์และพระเครื่อง ชุมชนประมาณสามร้อยกว่าองค์ นี่ก็คือการทำหน้าที่ที่ทำให้อาจเกิดการขาดจริยธรรมคุณธรรม ของ ข้าราชการอย่างร้ายแรง ผมเอกรินทร์ ชัยกิมนกุลก็รายงานเพื่อ บันทึกพระ กุใหญ่ชัยมงคลอยุธยาเป็นขั้นพื้นฐานอันนี้ด้านหน้าครับ จะมีลักษณะมีคราบกุ เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบ จัดว่ามีคุณภาพที่ สมบูรณ์ ครบเครื่องครับ อันนี้ด้านหน้า นี้ด้านหลังกดด้วยมือ กดด้วยนิ้ว เป็นเนื้อดินละเอียด และมีคราบ คราบ คราบ เขาเรียกคราบแป้งที่อยู่บน สันนิษฐานว่า ขบวนการจัดสร้างพระเก็บไว้อย่างคุณภาพอย่างมีมาตรฐานซึ่งแสดงให้เห็นว่า พระเครื่องกุใหญ่ชัยมงคล มีประโยชน์ต่อ บริษัท ชิโนไทย เพื่อรายงานให้คณะ ประธานบริษัท ชิโนไทยทราบขั้นพื้นฐานว่าพระองค์นี้มีประโยชน์ต่อขบวนการของกรมทางหลวงชนบท มีประโยชน์ต่อโครงการเกาะเมืองอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทมีประโยชน์ต่อ สภาผู้แทนราษฎรมีประโยชน์ต่อสมาชิกวุฒิสภามีประโยชน์ต่อตำรวจมีประโยชน์ต่อทหารมีประโยชน์ต่อข้าราชการกรมการปกครองท้องถิ่น มีประโยชน์ต่อข้าราชการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นี่ก็รายงานขั้นพื้นฐานรายงาน ถึงผู้ว่าราชผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถติชมเตียนพระ กุใหญ่ชัยมงคลโดยนายสุประชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีความคิดเห็นยังไงต่อขบวนการของพระเครื่ององค์นี้ องค์นี้ผมถ่ายองค์เดียวครับ เพราะว่า เกิดความถูกต้องต่อการ วิเคราะห์วิจารณ์ จากชมรมพระเครื่องหรือสมาคมพระเครื่องของประเทศไทยอย่างพระองค์นี้ก็จัดอยู่ในพระเนื้อดิน ตระกูลเนื้อดินก็คือป๋องสุพรรณ ประธานชมรมพระเครื่องรัฐบาลแห่งประเทศไทย ก็คือนายพยัคฆ์คำพันธ์ ส่วนสมเด็จวัดระฆังก็คือนายต้อยเมืองนนท์เป็นนายกกรรมาธิการหรือนายกที่นำเสนออย่างองค์นี้อายุยังน้อยกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนขาว แต่ว่า องค์นี้ก็มีประติมากรรมก็คือว่าเป็นพระที่สร้างสมัย <coughs> อยุธยา สร้างสมัยอยุธยานี่ก็มี อายุหลายร้อยปีนะครับ แสดงให้เห็นว่า คุณค่าทางพระพุทธศาสนาหรือจริยธรรมคุณธรรม มี มีสืบทอดกันมา เป็นพันปี ส่วนมากจะเป็น เกี่ยวกับสถาบันราชวงศ์สร้างพระเครื่องในอดีตกาลนะครับ ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันเนี้ย ในอดีตกาลคนที่สร้างพระเครื่องได้คือต้องเป็นบุคคลสำคัญต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการ สถาปนาจากพระมหากษัตริย์หรือ ต้องมีความดีความชอบจึงจัดสร้างพระเครื่องไม่ใช่ผมเป็น ผมคอร์รัปชันงบประมาณห้าสิบล้านแล้วผมไปสร้างพระครับสร้างพระถวาย สร้างพระถวายอีกคนเอาแล้วผมคอร์รัปชันงบมาอีกแล้วครับ พันล้านไม่ถูกตรวจสอบเพราะมาจากระบบของสล่างเนียมประดิษฐ์เป็นประธานกรรมาธิการร่างงบประมาณไม่ถูกตรวจสอบไปสร้างพระอีกแล้วครับไปสร้างพระ ไปทำบุญบริจาควัดวัดบริจาควัดเสร็จไปสร้างพระ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เป็นสิ่งที่กระทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นี่ก็คือขบวนการของกระทรวงการคลัง โดยคณะของธนาคารแห่งประเทศไทยนายเศรษฐพุทธสุธิวัฒน์นฤพุทธ ผู้ว่าการแบงก์แห่งประเทศไทยมีความคิดเห็นยังไงต่อขบวนการพระเครื่องว่าพระเครื่องในอดีตกาลบุคคลที่สำคัญจะจะสร้างได้ต้องเป็นบุคคลของ พระมหากษัตริย์เพียงองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งแตกต่างปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ใครคอร์รัปชันงบประมาณได้ครับนายอำเภอหันคาคอร์รัปชันงบประมาณได้ก็ยกมือขึ้นแล้วผมไปสร้างพระครับสร้างพระแจกอีกแล้วถูกต้องตามกฎหมาย ประชาชนเยาวชนก็เช่ากันเต็มเลยครับนี่ก็คือสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็สามารถไปเข้าสู่กระบวนการของ คณะศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้า สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปัจจุบันนี้ผมนำชมรมพระเครื่องรัฐบาลรายงานสู่ขบวนการของ คณะ ศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อปฏิรูปหรือการร่างกฎหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระยะ สี่ ปี ที่กำหนด จะมีผลประโยชน์ต่อทีมทนายความทีมกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคณะศาลปกครองคณะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนายนาที มนตรีวัฒน์มีความคิดเห็นไงต่อขบวนการของชมรมพระเครื่องและเป็นประโยชน์ต่ออธิบดีกรมการปกครองท้องถิ่นนายแมนรัตน์รัตนสุคน นี่ก็คือผลประโยชน์ต่อชมรมพระเครื่องกุอยุธยา อดีตการผมผมอยู่อยุธยาสองปี ไปเรียนหนังสือนี่ก็คือคุณงามความดี ของ จังหวัดอยุธยา เป็นพระที่มีความสวยงามครับ สามารถหาชมได้ยากพระสภาพแบบนี้ครับและพระ ดูขอบข้างเห็นไหมครับ ขอบข้างจะเล็กและการเคลือบน้ำยา หรือการทาน้ำยาเนี่ย แสดงให้เห็นประติมากรรมว่าการสร้างพระเขามี เขาเรียกว่าอะไรมีลักษณะพิเศษ คือเคลือบน้ำยาไม่เหมือนปัจจุบันนี้ครับถ้าเกิดเป็นพระที่ย้อนยุคถึงปัจจุบันนี้ที่เขาสร้างกันนะ คราบน้ำมันที่ ที่สร้างทางข้างพระเนี่ยจะเละคือจะเปื้อน ไม่สวยครับคือจะไม่เรียบแบบนี้ นี่ก็รายงานแต่พระองค์นี้ห้ามล้างห้ามรับประทาน หรือห้ามไปแช่น้ำ เพราะว่า เป็นพระที่มีปฏิกรรมกรรมของ ขบวนการสะสมเป็นประโยชน์ต่อ บ่อนการพนันคาสิโนหรือบ่อนการพนันไก่ชนปากัด นี่ก็คือรายงานขั้นพื้นฐานเพื่อให้เกิดประโยชน์แต่ถามบอกว่า จะถ้าเกิดเขาบอกว่าแช่น้ำดื่ม แล้วมีพุทธลักษณะดีหรือเป็นปีเราไปแช่แล้วรดน้ำมนต์ก็ต้องขอใบอนุญาตจากกรมการแพทย์หรือใบอนุญาตจาก กระทรวง วัฒนธรรมหรือกระทรวง กรมการศาสนาว่าพระองค์นี้แช่น้ำแล้วสามารถทำให้เกิดเป็น มงคลสู่ ชีวิตประจำวัน นี่ก็คือความถูกต้องหรือการอธิบาย เพื่อให้ เกิดการ วิเคราะห์วิจารณ์ เพราะปัจจุบันนี้ จริยธรรมคุณธรรมเกิดความเสื่อม โดยคณะของ พลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ประธานปฏิรูป กรรมาธิการร่างงบประมาณเนื่องจากทุกคนคอร์รัปชันงบประมาณและแจกจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณผ่านหมดครับคืออนุมัติงบคือเขาไม่ดูว่าคุณร่างกฎหมายเกี่ยวกับประชาชนหรือเกี่ยวกับความเดือดร้อนของนักธุรกิจหรือเกี่ยวกับโรงสีข้าวหรือเกี่ยวกับเยาวชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนหรือเกี่ยวกับข้าราชการครูที่ได้รับความเดือดร้อนเขาไม่ร่างครับเขาร่างแต่งบประมาณร่างงบประมาณแล้วเขาก็ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณผ่านแล้วใครเดือดร้อนครับ ข้าราชการครู ข้าราชการที่มีเงินเดือน ข้าราชการที่ ไม่มีเส้นสายในขบวนการกระทรวงยุติธรรมเกิดความเดือดร้อนนี่ก็คือขบวนการของการทำหน้าที่ของคณะพลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ ประธาน กรรมาธิการร่างงบประมาณของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นประโยชน์ต่อนายพรเพชรวิชิตชลชัยในการอธิบายหรือการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ พลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ ว่ามีความถูกต้องหรือไม่ในขบวนการ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความคิดเห็นไงต่อขบวนการของการ ทำหน้าที่ของพลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ประธานกรรมาธิการร่างงบประมาณว่า งบประมาณแต่ละปีมีความ ถูกต้องมากน้อยเพียงใดผมเอกรินทร์ ชัยกิจพนากุลก็ขอรายงานเพื่อให้เกิดความถูกต้องและเกิดประโยชน์ต่อบ่อนคาการพนันคาสิโน บ่อนการพนันไก่ชนและปลากัดและ ขอขอบคุณบริษัทประธานชอ อิตาเลียนไทยขอบคุณครับ